สวัสดีครับแฟนเพจเปเล่เมืองสระบุรี Fc ทุกท่านแล้วก็ Fc ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ว่างนะครับผมว่างก็เลยมาทำคลิป ดูเนื้อหาศึกษา พระสมเด็จนะครับผมวิธีการสร้างพระนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ กราบขอบพระคุณ Fc นะครับที่โทรมาขอบคุณผมที่ว่าผมทำคลิปลง เป็นประโยชน์ของ ของท่านเองนะครับผม วันนี้ผมมาพามาดูอ่า ทรงเจดีย์นะทรงเจดีย์องค์นี้ผมเคย ทำคลิปไปแล้วนะครับ เคยทำคลิปไปแล้ว ทรงเจดีย์วัดระฆัง นะครับผม แล้วก็ ปกโพปกโพวัดระฆัง นะครับ ที่ว่าผมมาทำคลิปก็คือ พระสมเด็จวัดระฆังนะนะครับก็คือจะมีไข่ใบเสมานะครับผมหลายคนก็ไม่รู้ว่าไข่ใบเสมาเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยจะเอามาให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ได้ศึกษาร่วมกันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่นะครับไข่ใบเสมานี่จะพบเจอแต่นาเฉพาะวัดระฆังนะครับผม ไข่ใบเสมา ก็อยู่ที่วาระการสร้างอีกนะครับอยู่ที่วาระการสร้างก็ไม่เสมอไปนะครับผมแต่จะพบเห็นได้น้อยนะครับผม จะพบเห็นได้ได้น้อยกับพระสมเด็จที่ว่ามีไข่ใบเสมานะครับผม ก่อนอื่นเลยก็มาเรื่องขนาดนะครับผมเรื่องขนาดพระสมเด็จ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับขนาดพระสมเด็จวัดระฆังมันจะจะมี สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม ฐานล่างนะครับแล้วก็ไปถึง สามจุดสี่ สามจุดห้า ถึง สามจุดหก ถ้าเลย สาม สามจุดเจ็ด ไปเนี่ยมันมันต้องดู ต้องดูว่า พระนะครับผมพระพระเนี่ยจะมีการตัดคิดหรือเปล่านะครับถ้าเลยเลยเลย สามจุดเจ็ด ขึ้นไปในขนาดพระใหญ่เกินไปโอกาสที่ว่าจะไม่ใช่สูงนะครับ โอกาสที่จะไม่ไม่ใช่สูงก็คือ เอาเอาเรื่องนี้ก่อนละกัน เรื่องวิธีการทำพระนะครับผมวิธีการทำพระ ที่ว่าผมเอามาให้ชมอันนี้เป็นพระสร้างที่หลังนะครับเป็นพระสร้างที่หลัง ไม่ทันนะครับไม่ทันยุคของสมเด็จปู่นะครับ อันนี้เอามาให้ชมนะมีตัวกินพระด้วยรู้สึกว่า อืม นะครับ อันนี้เป็นพระที่สร้างทีหลังนะครับ ไม่ทันยุคนะครับ ไม่ถึงนะครับ ส่วนใครจะเล่นถึงอันนั้นก็ สุดแล้วแต่นะครับผม อยู่ที่ อันนี้ผมก็คือเอามาเปรียบเทียบ อ่า วิธีการสร้างเวลาเขาปั้นปูน ปั้นปูนก็คือปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็คือ อ่า กดลงไปในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ กดลงไปในบล็อกแม่พิมพ์ แล้วก็เอามาวางลง แล้วก็เอาบล็อกแม่พิมพ์คว่ำ คว่ำลงนะครับผม แล้วก็วาง แล้วก็กดลงนะฮะ อันนี้ก็คือ เป็นพระที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ ยังไม่ได้ตัด ก็คือเอามา อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับผม อ่า ให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายๆนะครับ วิธีการ สร้างพระสมเด็จนะครับ แต่องค์นี้ไม่ทันนะครับผม เป็นพระที่สร้างที่หลัง นะครับ มันจะเหมือนลักษณะ อ่า เจดีย์องค์นี้นะครับผม เจดีย์องค์นี้ แต่พอเราดูอย่างเงี้ยเหมือนองค์พระจะใหญ่นะครับผม แต่เขาตัดเห็นไหมครับทุกท่าน เขาตัด เขาตัดไม่คิดนะครับ เห็นไหมครับ ปีกยังเหลือเยอะ ก็เหมือนน่ะองค์ที่ว่าผมเอาให้ดูนะ ปีกเขาเหลือเยอะ เขาตัด เขาตัดไม่คิดนะครับผม ปีกข้างล่างด้านล่างก็เหลือเยอะ ก็คือการ การวัดเราจะวัด ที่ซุ้มนะครับผม อ่า ที่ซุ้ม ขนาดขององค์พระนะครับ อ่า อย่างเงี้ยวัดไม่ได้นะครับ จะไปวัดอย่างเงี้ยไม่ได้ จะไปวัดอย่างนี้ไม่ได้ ต้องวัดที่ซุ้มนะครับ เห็นไหมครับ พอวัดที่ซุ้ม องค์นี้มา อ่า ชนซุ้มนะครับ อ่า วัดกลางซุ้มมาชนซุ้ม อ่า ชนซุ้ม จะอยู่ประมาณ สองจุดแปด นะครับผม สองจุดแปด ชนซุ้มเราอยู่ประมาณ สองจุด อ่า นับจากศูนย์ไป สองจุดแปด ถึง สองจุดเก้า อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะ พระนี่จะไม่หนีกันเยอะนะครับ เห็นไหมครับ พระจะไม่หนีกันเยอะ อันนี้ก็ กลางซุ้มก็อยู่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สองจุดเก้า นะครับ ประมาณน่ะ เห็นไหมครับ เท่ากันนะครับผม เห็นไหม มือสั่น นานๆนะครับ นานๆผมจะมาทำคลิปทีหนึ่ง มือสั่น อ่า เห็นไหมครับ อยู่ประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้า อยู่ประมาณเนี้ย กลางซุ้มถึงซุ้มนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ อ่า สองจุดแปด สองจุดเก้า เท่ากันนะครับ แต่พอเราพอเอาพระมาเทียบกัน เห็นไหมครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ พระจะดู ดูใหญ่ดูต่างกันแบบผิดปกติไปเลยนะครับ แต่เนี่ยเราเอามาเป็นมาตรฐานไม่ได้นะ ขนาดถ้าวัดเราต้องวัด อ่า ซุ้มชนซุ้มนะครับ ถ้าจะวัดขนาดนะครับ มาตรฐานพระสมเด็จความสูงนะครับ ความสูงก็คืออยู่ประมาณ อ่า สาม สามจุดสี่ ถึง สามจุดหก หน่อยๆนะครับผม ถึง สามจุดหก หน่อยๆ ถึง สามจุดหก หน่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น สามจุดแปด สามจุดเก้า ขึ้นไป อันนั้นไม่ใช่แล้วครับ อันนั้นไม่ใช่ ต่อให้ตัดห่างกันแค่ไหนก็ไม่ถึง สามจุดแปด สามจุดเก้า นะครับ อันนี้คุยกันเรื่องมาตรฐานก่อน นะครับ หยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ คุยกันเรื่องมาตรฐานขนาดขององค์พระก่อน นะครับ อันนี้ก็เป็นทรงเจดีย์วัดระฆัง ดูพิมพ์แล้วก็ต้องดูเนื้อหาด้วยนะครับผม พิมพ์ถูกเนื้อหาต้องต้องถูกด้วยนะครับ เพราะว่าพระกุเยอะนะครับผม ให้ดูยังไงว่าเป็นพระกุเยอะนะครับ เป็นพระกุหรือวัดระฆัง สังเกตดูง่ายๆครับ บล็อกเดียว บล็อกแม่พิมพ์เดียว เนื้อ เนื้อเดียวกัน อยู่กับคนเดียวอ่ะ อ่า เป็นสิบสิบองค์นะ อันนั้นเป็น มันเป็นไปได้ยากนะครับ ที่จะเป็นวัดระฆัง เพราะพระวัดระฆังเนี่ย สมเด็จปู่ท่านสร้างแจกสร้างแจกก็คือ เป็นคนๆไปนะครับ ได้รับพระจากสมเด็จปู่เป็นคนๆไปนะครับ พระจะไปอยู่กับคนเดียวเป็น เป็นสิบ มันก็ซึ่งเป็นไปได้ยาก อันนี้ พูดถึงเรื่องมาตรฐานนะครับ มาตรฐานที่ว่า วงการเขายอมรับนะครับผม วงการเขายอมรับนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าวัดระฆัง ก็คือต้องเป็นวัดระฆัง เป็นพระที่ ชาวบ้านรับจากมือสมเด็จปู่เท่านั้นนะครับผม นะครับ ดูเห็นไหมครับ มวลสาร อันนี้เป็นผงเก่านะ มวลสาร เป็นพระที่เข้าใจง่ายครับ ทรงเจดีย์องค์นี้ เป็นพระที่เข้าใจง่าย อันนี้ก็คือสภาพไม่ผ่านการใช้เลย เห็นไหมครับ มวลสาร มีการยุบตัวหดตัว แล้วก็อยู่ในซอกแขนนี้ถ้าเกิดว่า ผมแฝนไปสักพักหนึ่งก็คือมันจะมีการยุบตัวแล้วเป็น อ่า มันจะเห็นเป็นรอยแตกประมาณนี้นะครับ แต่นี้พระไม่ได้ใช้นะครับ เห็นไหมครับ ก้อนมวลสาร เสน่ห์ของวัดระฆังนะครับผม พระนี่มีความคม เห็นไหมครับ สภาพพระไม่ผ่านการใช้นะครับผม บล็อกแม่พิมพ์นี้เขามีหน้ามีตานะครับ บล็อกแม่พิมพ์นี้ อันนี้ก็คือการ กระเทาะหลุดล่อนของมวลสารนะครับผมมวลสารถ้าวัดระฆังเขาจะมวลสารก็อยู่ที่โซนของเนื้อนะครับผม อ่ามวลสารแต่เอกลักษณ์อะวัดระฆังมวลสารเขาจะเยอะ นะครับผม เห็นไหมครับมวลสารมีแต่ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เอกลักษณ์ง่ายๆเลยนะครับผมวัดระฆัง นะครับเห็นไหมครับมวลสาร มวลสารเขาเยอะครับ องค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้ นะครับผม เห็นไหมครับ ผงเก่ามวลสารเยอะมากนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวัดระฆังเข้าใจง่ายสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับผม หลังพวกนี้ก็จะเป็นหลังเดิมๆนะครับหลังเดิมๆเลย เห็นไหมครับด้านหลังก็ยังมีมวลสารเนี่ย เห็นไหมครับ สวยครับองค์นี้ เป็นพระที่ ทรงเจดีย์ที่ผม ได้มาก็มีองค์นี้นะครับผมที่ว่าเป็นพระที่สวยและสมบูรณ์ นะครับสวยและสมบูรณ์ที่สุด เท่าที่เคยได้มานะครับผม แล้วก็จะมาคุยเรื่องอ่า ไข่ใบเสมานะครับผมแต่ผมจะพบเจอเฉพาะวัดระฆังนะครับ ไข่ใบเสมา คุยกันเรื่องไอ อันนี้ไปแล้วขนาดขององค์พระนะครับผม ขนาดขององค์พระอันนี้เรามาคุยกันเรื่องไข่ใบเสมา อันนี้ก็จะเป็นปกโพนะครับอันนี้ผ่านการใช้ ผ่านการใช้มาพอสมควร นะครับผมเนื้อหาของวัดระฆังเนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะหนึกนุ่ม อันนี้ ซุ้มใหญ่นะครับผมซุ้มใหญ่ แต่ถ้ากิงฐานสิงตรงนี้ฐานสิงตรงนี้เขาน่าจะบิ่นนะครับจริงๆอ่ะเขาจะเชิด ฐานสิงตรงนี้เขาน่าจะบิ่น ก็เป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับผม ก็ถือว่าเนื้อหาเป็นพระที่เข้าใจง่าย ก็เป็นพระที่หายากนะครับผมวัดระฆังปกโพ ก็เป็นพระที่หายาก เนื้อหาองค์นี้เขาจะแน่นนะครับผม นะครับ เป็นพระที่เข้าใจง่ายเลย ก็วันนี้ก็มาคุยกัน เรื่องค่ายใบเสมาแล้วก็ขนาดขององค์พระอย่างเงี้ยครับผม เรามาดูดูยังไงค่ายใบเสมา เห็นไหม อืม ไม่ชัดกล้องไม่โฟกัสนะครับ เพราะนั้น อ่า โทรศัพท์ร้อนแล้วไม่ค่อยจะโฟกัส อ่า เนี่ยครับ ไข่ใบเสมายังเห็นอยู่นะครับ เขียวๆ อย่างเงี้ยครับ ไข่ใบเสมา องค์นี้มีไข่เสมานะครับผม ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ไข่เสมาเขียวๆ องค์นี้ก็มีนะครับ ทรงเจดีย์ ทรงเจดีย์ องค์นี้เนื้อจัดนะครับผม เป็นเนื้อหาวัดระฆังที่เข้าใจง่ายเลย ผงเก่าเยอะมากเลยเห็นไหมครับ นะเม็ดดำนะครับผม เนี่ยผงเก่า ขาวๆเนี่ยครับ ขาวๆเนี่ยผงเก่า พระก็ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับ แต่เป็น เป็นพระที่เข้าใจง่ายนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไข่ ไข่เสมานะครับผม เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าไข่เสมา อยู่ที่วาระการสร้างนะครับผม อ่า เนื้อหามวลสารแต่ละครั้งนะครับผม แต่ในองค์นี้ อ่า ในปกโพแล้วก็ทรงเจดีย์ผมจะมีอยู่สององค์ที่พบเจอไข่เสมานะครับ ที่มีพระที่อยู่กับผมนะครับ ที่มีเห็นไหมครับอืมถึงเก่าแต่ก็ผ่านการใช้มาแบบพอสมควรแล้วก็เป็นพระวัดระฆังนะครับผม วัดระฆังที่เข้าใจง่ายเลยอย่างนี้ วัดระฆังเข้าใจง่ายเลย ด้านหลังมีการฝนนะครับผม มีการฝน พระสมเด็จวัดระฆังทรงเจดีย์ต้องหนาไหม มันขึ้นอยู่กับการปั้นปูนนะครับ ขึ้นอยู่กับการปั้นปูนแต่ละครั้งนะครับ ปั้นปูนแต่ละครั้งหนาบางไม่ ไม่ ไม่เท่ากันนะครับผม เพราะว่าก็ของ อ่า พูดถึงเรื่ององค์ องค์เจ๊แจ๋ว องค์เจ๊แจ๋วก็ไม่ใช่พระหนานะครับ เป็น เป็นพระบาง สังเกตดูไหมครับ บาง บางองค์ขององค์ดาราเขาจะโชว์แค่หน้ากับหลัง เขาไม่ค่อยโชว์ข้างกันหรอกครับ ส่วนใหญ่นะครับจะโชว์แค่หน้ากับหลังไม่ค่อยโชว์ข้าง หนาบางมันมันเอามาเป็น เขาเรียกว่าเอาเป็นมาตรฐานไม่ได้ต้องต้องขึ้นอยู่องค์ประกอบโดยรวมด้วยนะครับ ของอาจารย์พจน์ของอาจารย์พจน์ท่าพระจันทร์นี่ก็บางก็มีนะทรงเจดีย์นะครับผม เนี่ย ของอาจารย์พจน์ท่าพระจันทร์อย่างเงี้ยบางของ ของอาจารย์พจน์ก็มีบางเหมือนกันทรงเจดีย์ก็ผมเคยเห็น อาอาจารย์แกเอาลงมาทำคลิปอยู่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนื้อหาวัดระฆัง เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปพิมพ์ใหญ่นะครับผม ก็ดูคร่าวๆนะครับผม ดูคร่าวๆ ผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมนานๆมา ทำคลิปที แต่ถ้าใครมีนะครับปกโพ พิมพ์และเนื้อหาโซนนี้ผมยินดีนะครับยินดีรับเช่านะครับ ปกโพ นะครับอยากได้องค์สวยแต่ก็อย่างว่าครับพระสร้างแจกมันก็ต้องมีการ ใช้มา พอสมควรนะครับ ใช้มา แล้วก็ขึ้นอยู่การเก็บรักษา ด้วยนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับพระสมเด็จให้ ให้ดูยังไงเป็นพระกุหรือวัดระฆังดูยังไง สังเกตทุกท่านสังเกตง่ายๆเลยว่าทำไมองค์ดาราเนี่ยออกมาเนี่ยออกมาแล้วทำไมหาองค์ที่สองยากจังเลยสังเกตง่ายๆเนี่ยเป็นพระที่สร้างแจกนะครับผมสังเกตง่ายๆเลย แต่ถ้าเป็นพระบล็อกเดียวกันเนื้อเดียวกันออกมาเป็นสิบองค์แล้วอยู่คนเดียวเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่ากรุนะครับผมเป็นพระกุก็เหมือนบางขุนพรหมพิมพ์เดิมๆเนื้อเดิมๆซ้ำๆอันนั้นเขาเรียกว่ากรุนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นวัดระฆังเนื้อหาก็จะจัดจ้านหนึกนุ่มนะครับผม สวยเลยองค์นี้นะครับผมปกโพ ไข่เสมา หนึกนุ่มนะครับผมเนื้อแน่น ก็เป็นพระ ที่เข้าใจง่าย ครับผมก็วันนี้ก็มาคุยกันประมาณนี้นะครับผมวิธีการสร้างแล้วก็ขนาดขององค์พระ เราจะไปวัดวัดเราจะไปยึดติด การวัดเราต้องวัดที่ซุ้มนะครับผม วัดที่ซุ้มมาตรฐานเนี่ยส่วนใหญ่พระที่ผ่านมือผมเนี่ย มันมันจะไม่เลยสามมันจะไม่ถึง สามจุดหก นะครับผม สามจุดหก มันจะไม่เลยไม่ถึงไม่ถึง สามจุดเจ็ด นอกจากพระองค์นั้นน่ะจะมีการ อ่าปล่อยไว้ห่างไม่ได้ตัดชิดซุ้มนะครับแต่ถ้าขึ้น สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ขึ้นไปเนี่ย โอกาสที่จะใช่อ่ะมัน มันก็ยากนะครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมกราบขอบพระคุณ Fc ทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมนะครับผม สวัสดีครับ